เรียนอาจารย์ที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวแพรวดาว ไทยใหญ่ นักเรียนชั้น ปวช.3/4 สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยอาชีวศึกษาแม่สาย อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย จะมานำเสนอวิชาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ร้าน BC Design ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับศูนย์บ่มเพาะ BC Design ชื่อสถานประกอบการ ศูนย์บ่มเพาะวิชาชีพ สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยอาชีวศึกษาแม่สาย ที่ตั้งสถานประกอบการ 188 ตำบลโป่งงาม อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย รหัสไปรษณีย์ 57130 ประเภทสินค้าหรือบริการ ตามผลิตภัณฑ์ คือการบริการ มูลจูงใจหรือแรงบันดาลใจที่ทำให้ประกอบธุรกิจ ปัจจุบันในด้านการศึกษามีความจำเป็นอย่างมากในการพิมพ์เอกสาร ทำรายงาน โดยเฉพาะสถานศึกษา นักเรียนจะต้องทำรายงาน ปริ้นงาน ส่งครูผู้สอนในรายวิชาต่างๆ มากขึ้น ร้านค้าให้บริการมีไม่เพียงพอจึงเกิดการให้บริการในสถานศึกษาจัดตั้งโดยสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ การมุ่งมั่นสู่การบริหารจัดการอย่างยั่งยืน การพัฒนาธุรกิจ BC Design การพัฒนาความสามารถในการจัดหาระบบบริการ โดยสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน ทำให้มีบริการงานออกแบบ งานเอกสาร ให้ทันสมัยสะดวก รวดเร็ว ตรงเวลา โดยระบบออนไลน์และออฟไลน์ และการสร้างการมีส่วนร่วมกับวิทยาลัย ทางสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยอาชีวศึกษาแม่สาย จึงได้เปิดศูนย์บ่มเพาะวิชาชีพให้นักเรียนในสาขาได้ฝึกปฏิบัติงาน แนวคิดและความเป็นไปในการดำเนินธุรกิจ วัตถุประสงค์ 1. หารายได้ระหว่างเรียน 2. มีประสบการณ์ในการทำงาน 3. สามารถนำความรู้ที่ได้มาไปใช้ในชีวิตประจำวัน และนำไปประกอบอาชีพได้จริง 4. ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ วิสัยทัศน์ร้าน BC Design เป็นธุรกิจที่เน้นการตอบสนองความต้องการของลูกค้าเป็นสำคัญ พันธกิจ มีพนักงานที่มีความชำนาญในด้านบริการเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า ปัจจัยที่นำไปสู่ความสำเร็จ 1. สมาชิกต้องมีความสามัคคีกัน มีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย 2. ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับร้าน BC Design ข้อมูลเฉพาะเกี่ยวกับการฝึกงานของนักศึกษา หน่วยงานย่อยที่นักศึกษาได้รับมอบหมายให้ประจำการ คือฝึกที่บ้านและร้าน BC Design หน้าที่ความรับผิดชอบ ฝึกที่บ้าน 1. สร้างเพจฝึกประสบการณ์ทักษะชีวิต 2. ออกแบบเพจ 3. โพสต์กิจกรรมประจำวันบนเพจ 4. ออกแบบใบงานและชิ้นงาน 5. ตัดต่อวิดีโอ ร้าน BC Design 1. ถ่ายเอกสาร 2. ปริ้นงาน 3. ออกแบบสติกเกอร์ 4. ออกแบบการ์ดต่างๆ และ 5. เข้าเล่มรายงาน นี่คือผลงานการฝึกประสบการณ์ทักษะชีวิตค่ะ ข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะ ประสบการณ์ด้านวิชาชีพในเชิงปฏิบัติที่คิดว่าได้รับ จากประสบการณ์ในการฝึกงานที่บ้านและร้าน BC Design ในครั้งนี้ ได้รับประสบการณ์ในการปฏิบัติงานจริงอย่างมาก ทั้งในด้านการตรงต่อเวลา การมีสัมมาคารวะ การอดทนและซื่อสัตย์ มีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการบันทึกบัญชีของหน่วยงานราชการ การจัดสรรงบประมาณ และสิ่งสำคัญคือการปรับตัวให้เข้ากับคนในสำนักงานและสถานที่ทำงาน เพราะการทำงานในสถานที่ต่างๆ จำเป็นต้องมีการประสานงานกัน ดังนั้นการปรับตัวให้เข้ากับคนในสำนักงานและสถานที่จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ความสำคัญของมนุษยสัมพันธ์ในการปฏิบัติงาน 1. มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับสมาชิกทุกคน 2. มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับประชาชนต่างๆ ที่มารับบริการและที่ออกไปให้บริการ 3. มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง แนวทางแก้ไขหรือผ่อนคลายปัญหาและอุปสรรคที่พบเห็น 1. พยายามทำความคุ้นเคยกับเจ้าพนักงานทุกๆคน โดยเฉพาะการใช้ภาษาในการสื่อสาร 2. ถามและเรียนรู้วิธีการใช้เครื่องใช้สำนักงานต่างๆ 3. ถามให้แน่ใจในงานที่ไม่เข้าใจเพื่อเพิ่มความถูกต้องและแม่นยำของงาน 4. สังเกตและศึกษางานต่างๆ อย่างตั้งใจ ทั้งในขณะที่พี่ๆสอนหรือในเวลาปฏิบัติงานจริง ความเหมาะสมของสถานที่ฝึกงานที่เกี่ยวกับนักศึกษา บ้านและร้าน BC Design นั้นเป็นสถานที่ฝึกประสบการณ์วิชาชีพที่มีความเหมาะสมในระดับดี ในสถานการณ์โควิด-19 นี้ ในการฝึกประสบการณ์ในครั้งนี้ ดิฉันได้รับความรู้เป็นอย่างมากทั้งในเรื่องการมีระเบียบวินัย การมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ในการฝึกประสบการณ์ ได้เรียนรู้ทักษะการออกแบบ การสร้างเพจ Facebook การใช้โปรแกรมกราฟิก การใช้โปรแกรมประมวลผลคำ การใช้โปรแกรมตัดต่อวิดีโอ การสร้างเว็บไซต์ และยังสามารถนำความรู้เหล่านี้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอีกทั้งยังสามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพื่อเพิ่มทักษะในด้านต่างๆ เพื่อที่จะนำไปประยุกต์ใช้จริงในการเรียนและการปฏิบัติงานในภายภาคหน้า ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ